นี่ไงกับคำถามที่ว่าทำไมฉันชอบมาโลตัสบ่อยจังขนาดฉันไปฮาร์เบอร์แลนด์มาขากลับฉันยังแวะโลตัสแต่พวกเธอมันก็ประมาณแบบเราแวะตลาดหาอะไรกินนั่นแหละซื้อของสดที่ตลาดไปทำกับข้าวประมาณนั้นแหละแต่ฉันชอบแวะโลตัสไงที่จอดรถก็สะดวกของก็สดใหม่วันนั้นก็ซื้อหมูไปทำหมูกระทะอีกแล้วนะเพราะก่อนหน้านั้นสี่ห้าวันนี่แหละก็กินหมูกระทะน้ำจิ้มก็เหลือหมูก็เหลือไงพวกเธอก็เลยซื้อเนื้อปลาไปใส่แล้วก็หมูอีกนิดหน่อยดูน้องปิมกับพ่อเขาหยอกกันน้องปิมนะพวกเธอเป็นคนอัดคลิปให้ฉันนะในระหว่างที่ฉันจับหมูน้องปิมก็บอกว่าแม่ชูให้หนูขึ้นหน่อยหนูจะดูหมูแล้วฉันก็จะเล่าว่าเดี๋ยวนี้น้องปิมกินหมูสามชั้นย่างเป็นแล้วนะพวกเธอถ้ากินหมูกระทะเขาจะบอกว่าย่างหมูสามชั้นกรอบๆให้หนูนะน้องปิมบอกแม่อีกว่าตั้งแต่แม่ให้หนูลองกินอะไรหลากหลายอย่างน่ะหนูก็กินเป็นหลายอย่างมากหนูก็อร่อย <laughs> ฉันก็เลยบอกอยู่ว่าก็แม่รักหนูไงแม่ก็เลยอยากให้หนูได้กินอะไรหลายอย่างฉันเลือกของเสร็จน้องปิมก็บอกแม่ไปซื้อไส้กรอกด้วยไส้กรอกมินิค็อกเทล ซี พี ที่น้องปิมชอบกินน่ะมันหมดฉันก็เลยบอกว่าถ้างั้นเอาปูอัดไหมล่ะลูกน้องปิมก็บอกปูอัดก็ได้แม่จับขึ้นมาน้องปิมบอกแม่ทำไมมันหลายชิ้นจังเราจะกินหมดหรอ <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าซื้อไปเลยพ่อกับแม่ก็กินกินไม่หมดเราก็ไปกินวันหลังกันได้ได้ของแค่นี้แหละพวกเธอเนี่ยพวกเธอเห็นแก้วมังกรลดราคาฉันไหมในรถเข็นมาโลตัสถ้าเห็นป้ายเหลืองฉันก็จะหยิบติดไม้ติดมือแบบนี้แหละกลับไปด้วยมาซื้อของที่โลตัสผลพลอยได้ก็คือของลดราคานี่แหละพวกเธออีกอย่างหนึ่งนะบ้านฉันเวลาทำหมูกระทะกินกันที่บ้านก็จะหยิบโค้กไปด้วยขวดนึงกินด้วยกันทั้งครอบครัวนั่นแหละแต่ถ้าไม่ได้กินหมูกระทะก็แทบจะไม่ได้ซื้อกินนะพวกเธอน้ำอัดลมนะนี่พวกเธอเห็นไหมขนาดลูกฉันหลับฉันยังมาเดินโลตัสนะ <laughs> น้องปิมก็ไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์สามชั่วโมงน่าจะเหนื่อยขอนั่งรถเข็นตั้งแต่เข้าโลตัสนะพวกเธอแล้วแบบแทบจะไม่เดินเลยนะวันนั้นอ่ะก็เดินวิ่งอยู่สามชั่วโมงเนาะก็น่าจะหมดพลังนะ <laughs> วันนั้นออกจากโลตัสก็น่าจะหกโมงเย็นนะพวกเธอบ้านฉันฝนก็ปรอยๆฟ้าครึ้มมาแล้วแหละแต่ฉันก็เคยเล่าหลายคลิปแล้วแหละฝนตกฟ้าร้องมันไม่ใช่อุปสรรคในการออกจากบ้านเลยนะบ้านฉันอ่ะ <laughs> บอกน้องปิมว่าน้องปิมเอาขนของช่วยแม่ก่อนลูกพอขนเสร็จน้องปิมบอกว่าแม่หนูขอเข้าข้างหลังได้ไหมดูพวกเธอดูน้องปิมทำ <laughs> แต่เขาก็เคยปีนเข้าหลายรอบแล้วแหละพวกเธอฉันก็เลยบอกว่าเข้าไปดีๆลูกเดี๋ยวมันจะหลังหักแต่ก็ไม่ละความพยายามนะเข้าทางนั้นแหละคลิปฮาร์เบอร์แลนด์ก็จบแล้วนะพวกเธอ